สวัสดีครับผมอยู่กับ BCMGameChanel นะครับ ในเกม Forza Horizon ห้า นะครับ ยังอยู่กับซีรีส์ Dia de Muertos นะครับ ก็ตอนนี้ก็มาใน Festival ตัว Winter แล้วนะครับ Winter เดี๋ยวเรามาทำ Daily Challenge อันแรกก่อนเลยนะครับ Looking the Part นะครับ เขาให้เราไปแต่งตัวนะครับ ให้กับตัว character เราโดยใช้ชุดที่เขาให้มานะครับ เป็นสูท สูทตัวนี้ก็อยู่ในตัว character นะครับ ให้เรามาที่ตัว outfit นะครับ outfit outfit อยู่ท้ายเลยนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นชุดนี้นะครับ หัวกะโหลกนะครับ ใส่หน้ากากชุดเม็กซิกัน เม็กซิโกนะครับ เท่ดิ แค่นี้เลยครับ Dia de Muertos Suit เรียบร้อย เสร็จ playlist แรกแล้วนะครับ Daily Challenge วันแรก ต่อมานะครับ เจ้า Weekly Challenge นะครับ มีทั้งหมด สี่ สี่ chapter เหมือนเดิมนะครับผม Mexico Very Own ใช้รถตัว วี ยู เอช แอล เหมือนชื่อย่อยังไงไม่รู้นะครับ ใครไม่มีก็ซื้อ ซื้อได้ครับคันละหนึ่งแสน ตัว chapter แรกก็เอารถออกมาขับได้ครับนะครับ รถผมไม่แน่เนี่ย วี ยู เอช แอล นะครับ เป็นยี่ห้อรถนะครับ เหมือนชื่อย่อแต่เป็นยี่ห้อนะ ของเจ้า บี วาย ดี นั่นแหละ มันก็ต้องมีชื่อเต็ม โอเค ผ่านนะครับสำหรับตัว chapter ที่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยเลย ง่ายๆทำไม่ยากครับ ต่อมา chapter ที่สองนะครับ chapter ที่สองเขาบอกให้เราไปทำไปเรียนไปทำสอง barrel barrel roll skill นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำที่ทำเลยนะครับ ให้เราเข้าไปในตัว map นะครับ ไปตามผมเลยนะครับ นี่มันจะมีจะมี ramp ตัวกระโดดนะครับ อยู่แถวแถวสนามบินนะครับ เป็นจุดนี้เลยนะครับ จะเป็นตัว ramp กระโดดเดี๋ยว fast travel ไปเลยนะครับ วิธีการทำก็ให้เราขี่นะครับ ขี่ไปแล้วก็เบี่ยงออกไปด้านข้างนิดนึงนะครับ เพื่อให้รถมันมันหมุนหมุนเป็นสกรูนะครับ โอ้รถเท่เหมือนกันนะหมุนเกลียวนะครับ หมุนเกลียว ออกมาด้านข้างนี้ครับ แล้วก็เร่งครับ ตอนมันจะออกไปนะครับ ตอนรถจะตกลงไปเราเราเบี่ยงออกด้านข้างทันทีนะครับ แล้วรถมันก็จะหมุนนะครับ คือถ้าเราลงถ้าเราลงไม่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 สมบูรณ์มันก็ไม่ขึ้น skill ให้เรานะครับ เราต้องพยายามลงให้มันเต็มเกลียวแล้วก็ให้รถมัน ไม่คว่ำนะครับ นะครับนี่ครับนี่คือหมุนเต็มรอบมันถึงจะขึ้น skill ให้นะ โอเค ไปดูนะครับมัน หมุนมันจะหมุนนะครับ skill จะตรงกันนะครับ ชื่อ skill ตรงกันถูกต้องนะครับ รอบนึงครับ ทำไม่เยอะครับทำแค่สอง skill เอง รถคันนี้ก็แรงใช่ย่อยนะครับ นี่โชว์ดิ รถมันคันเล็กนะครับ <laughs> คันสั้นๆ แป๊บเดียวสองร้อยห้าสิบนะครับ นี่แน่เป็นไงล่ะ ฟ้าบ <laughs> ทำง่ายนะครับรถมันเบานะครับ รถมันเบา แต่งหรือไม่แต่งก็ได้นะครับแต่ผมแต่งนะรถซื้อมามัน แต่ง เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว chapter ที่สองต่อไป chapter ที่สามนะครับ ไปแข่งให้ชนะนะครับตัว Road Racing นะครับ Road Racing Event ตรงไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้อง คิดเยอะครับ รถอะไรอ๋อไม่เคยเห็นนะเนี่ย ยางมิชลินเหรอ อืมเจอคู่แข่ง ปอร์เช่ โอ เอช เครื่องเร้าใจ จากรั่ว นี่ไง ไล่รถประกอบได้เลย โอ้ หวังว่าคงไม่ต้องรีนะ สนามนี้สั้นครับอ้าว เพิ่งพูดไปรีซะละ โอ้ยคันหน้าดูดิไปฉิวเลยครับ รอหน่อยเฮ้ย มาแล้วจ้า อะไร ไม่ใช่ที่ไหน อ้าวได้ไหมได้ครับไม่โดนรีนะ อะไรเนี่ย กดผิด ไม่เกี่ยว ไปติดกับเกม The Crew มานะครับ The Crew ตั้งไว้สาม ตั้งไว้สามเหลี่ยม เป็นรีไว ไม่ใช่ครับตั้งไว้คานอ้าว จะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วขอรีหน่อยแล้วกัน ขอรีหน่อยขอรีหน่อย Rewinding มาแล้วครับมาแล้วได้นะได้ครับได้ เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วครับขอละกัน เรียบร้อยนะครับ สำหรับ chapter ที่สาม ต่อไปนะครับ chapter ที่สี่เรา ผมดูเห็นแวบๆนะน่าจะไม่ยากนะครับเป็นถ่ายภาพไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรียบร้อย complete โอเค chapter สุดท้ายนะครับ Champion Racer Take Photo นะครับ ที่ตัว Horizon Apex Outpost เข้าไปที่แมปนะครับ อยู่นู่นเลยนะครับ ติดชายหาดฝั่ง อ่าน่าจะตะวันออกไหมอะผมจำฝั่งไม่ได้นะครับ เอ๊นี่นี่ไง ไหน ไม่ไม่ได้ปิดโลโก้ขึ้นมาเยอะ เออ เวลาหานี่จะไม่ค่อยเห็นอ๋อนี่เจอละ ตัวนี้ครับ Outpost Fast เลยจ้ะขี้เกียจ ก็ถ้าเก็บพวก เอ็กซ์ พี กับ Fast Travel ให้เยอะๆ มันก็จะเสียค่า Fast น้อยลงนะครับ ภาพแปลกๆหน่อย ฟังฟังฟังไม่ฟังฟังไม่แน่ เรียบร้อย นี่แน่เป็นไงล่ะ ก็ง่ายอยู่นะครับผมถ่ายภาพแค่นี้เลยจบคราว ตัวนี้ไม่ใช่ตัวของ Photo Challenge นะครับ อยู่ในของ Weekly Challenge ครับเรียบร้อยนะครับ สำหรับเม็กซิโก Weekly Challenge Mexico Value ร้อยต่อไปนะครับผม เรามาดูในตัวของ เจ้า Photo ก่อนนะครับ Photo ง่ายดี ทำ Photo ก่อนแล้วค่อยไปหาสมบัตินะครับ Photo ก็คือ อ่าตัวตัวอะไรนะตัว อ่าตัวบ้านตัวบ้าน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 ในตัว ตัวเมืองที่จัดงาน เนี่ยครับ คาซาเบลล่านะครับเมืองอที่จัด Dia de los Muertos นะครับ Día de Muertos โทษทีครับผม ก็เป็นบ้านเนี่ย รถที่ใช้ก็เป็นตัว ตัว เอส สิบสี่ นะครับ เอส สิบสี่ เป็น Nissan Silvia นะครับ เอส สิบสี่ นะครับ เอส สิบสี่ กับ เอฟ สิบสาม หน้าคล้ายๆกันครับ เอส สิบสี่ จะใหม่กว่านะครับ เรียบร้อยนะครับผม ไม่ยากอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับ Photo Challenge ในครั้งนี้ เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าไม่ต้องหาอะไรยากครับ ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อกับเจ้าล่าสมบัติครับ ตัวล่าสมบัติเรานี่ใช้รถตัวเขาบอกว่า Big Cat นะครับ Big Cat ก็เป็น แมวตัวใหญ่ เป็นรถจากัวนะครับ จากัว เอาไปแข่งนะครับ ไปแข่ง แข่งพวกอ่า อีเวนต์ cross country นะครับผม แข่งอีเวนต์ cross country นะครับ แต่งก็ได้นะครับ ผมแต่งมาละ แต่งมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับผม จากัว รถไฟฟ้า มาแข่งใน cross country นะครับ ถ้าจบแล้วก็น่าจะปรากฏ map ขึ้นมาเหมือนทุกครั้งทุกอีเวนท์ที่ให้ทำนะครับ Let's go นี่ผมแต่งใส่เกียร์ด้วยนะครับ ขี่ speed ด้วย อ่า ไม่ธรรมดาเงียบกริบครับเงียบกริบ รถเป็นขับสี่ด้วยนะครับ นี่สบายเลย หนักไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นปัญหาครับ ใส่มอเตอร์ใหม่นะครับ จับคู่เกียร์สี่ speed นะครับผม นี่แค่แค่เอ่อเกียร์หนึ่งนี่ก็ปาเข้าไปจะสองร้อยแล้วเนี่ย โอ้ย นี่ถ้ารถเบานี่ ม้วนแล้วนะเนี่ย สนามนี้ก็สั้นๆเองนะครับผม ไม่ยาวนะครับ ดูเกียร์หนึ่งปาเข้าไปร้อยแปดร้อยเก้านะครับ เกียร์สองไปสองร้อยละ เร็วมากเดี๋ยวเข้าโค้งไม่ได้ชะลอหน่อยใจเย็น ดิฟเข้าไปดิฟเข้าไปว้าวฟ้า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  รถหนักนะครับ ถ้ารถเบานี่ กระเด้งกระดอนมาแล้ว แอบอืดอยู่ครับ แอบอืดอยู่เล็กน้อย นี่ขึ้นเนินด้วย คันข้างหลังก็จี้จังเลย โอ้โห มันไม่จี้มันขึ้นมาเลย เสียงเตะข้างหูเลยนะเนี่ย นี่แน่ เป็นไงล่ะ เสียบโค้งใน สวย ไปแล้วจ้า กระโดดแล้วจ้า พร้อมบิน ปั๊บ อึส โอ้โห เป็นบางคันที่ผมลงนี่แบบม้วนเลยนะครับ นี่มันหนักนะครับ มันเลยไม่ม้วน ว้าว เรียบร้อยครับผม สำหรับเจ้า Big Cat เรา จากัว แข่งตรงไหนก็ได้นะครับ ขอแค่เป็น cross country นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นที่ที่ผมแข่งนะครับ Forza นี่เกมหาเงินง่ายพอสมควรนะครับ ขนาดผมไม่ค่อยได้ปั๊มเงินนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ นั่นไง ขึ้นมาแล้วครับ แผนที่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูแผนที่ก่อนนะครับ ตำแหน่งปรากฏแล้วนะครับ อ่า อยู่ที่เมืองนั่นแหละครับ ที่มีงาน Dia de Muertos นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวรูปนะครับ เพื่อที่จะได้ง่ายกับการหานะครับ อ่า เนี่ย รูปนะครับ มันจะเป็นรูปนะครับ ตรงเนี้ยถ้าใครขับผ่านบ่อยๆก็น่าจะรู้ครับ เป็นอะไรนะ เป็น เป็นโรงแรมเหรอ หรือเป็น เป็นอะไรนะ ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ผมขับผ่านบ่อยนะครับ ตรงจุดนี้ อยู่บนเนินครับ เดี๋ยวเรา fast travel ไปใกล้นะครับ ไปเลย มันจะเป็น เป็นหินอ่ะนะฮะ อยู่บนเนินนะครับ เป็นที่พักไหม เป็นโรงแรมอ๋อเป็นโรงแรมน่าจะเป็นโรงแรมครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นั่นไงครับ อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไกลนะครับ จากที่เรา fast travel มา โอเค เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดคลิปถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงนะครับ ก่อนที่เราจะทำภารกิจ ขอถ่ายรูปเป็นรูปหน้าปกก่อนแป๊บนึงนะครับผม จัดตั้งลำสวยๆก่อน เดี๋ยวไปชนหีบก่อน เดี๋ยวแย่เลยไม่ได้รูปนะครับ โอเคนะครับ ถ่ายเสร็จแล้วนะครับ โชะ หนึ่งแสน เครดิตมาแล้ว เรียบร้อยครับผมสำหรับอีอีเวนต์นะครับที่เป็นหลักๆนะครับ Daily Challenge Weekly Challenge ครับ ส่วนที่เหลือก็ไม่ได้ยากอะไรครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ